สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับอ้อยแล้วได้อจ้ะมื้อนี้มื้อนี้อ้อยเอ่อเฮ็ดกับข้าวพึ่งพึ่งแต่มาจากข้างนอกนะจ๊ะเนาะมาจากข้างนอกจ้ะแล้วก็เลยเฮ็ดกับข้าวให้คุณสามีเพิ่นกินเพิ่นกินไปเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะอ้อยก็เลยเฮ็ดของอ้อยทีหลังจ้ะเพื่อนๆเอ่อเพิ่งเฮ็ดแล้วอาหารจ้ะก็เลยมาเฮ็ดคลิปทักทายแล้วก็ส่วนพ่อแม่พี่น้องกินข้าวพูดคุยไปนำกันจ้ะเนาะ <laughs> มาได้อจ้ะเด้อมื้อนี้มื้อนี้อ้อยได้หยังกินจ้ะ ได้ตำส้มนะจ๊ะเนาะตำส้มแล้วก็ได้กุ้งน้อยนึงตำส้มใส่เอ่อหยังอะเห็ดเข็มทองแล้วก็ หน่อไม้นะจ๊ะเนาะใส่หน่อไม้แล้วก็ได้อันนี้จ้ะ ผักสลัดเนาะมันคล้ายๆผักสลัดจะอาจจะเป็นผักสลัดแหละแต่ว่าอาจจะเป็นคนละสายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะเอากับฮู้กันว่าอันนี้มันสายพันธุ์หยังจ้ะเออนั่นแหละผักสลัดจ้ะแล้วก็ขนมจีนนะจ๊ะเนาะอุ้ยบอกสำนีน้ำลายกระไหลแล้วจ้ะแตกยาวยาวแล้วเนาะ อะแล้วเด้อจ้ะเด้อมาเด้อจ้ะเด้อมากินนำกันจ้า มื้อนี้แม่ฝรั่งหิวข้าวบ่อยากแห้งจ้ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ะเด้อ โอ้เกือบลืมจ้ะ <laughs> ก่อนอื่นเลยเนาะจ้ะเนาะอ้อยก็ขอกราบขอบพระคุณนะจ๊ะเนาะสำหรับคนที่ส่งแรงใจให้อ้อยเสมอมาเด้อจ้ะเด้อบ่ว่าสิเป็น เอ่อพี่น้องทางเมืองไทยหรือว่าอันพี่น้องอันคนไทยทางเมืองนอกนะจ๊ะเนาะหรือว่าอาจจะเป็นพี่น้องเอ่อพี่น้องพี่น้องทางเอ่อเพื่อนบ้านเนาะจ๊ะเนาะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะจ๊ะเนาะสำหรับยอดการติดตามของอ้อยในตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิดในตอนนี้แต่บ่เป็นหยังจ้ะถือว่าเรารักมั่นกันนะจ๊ะเนาะฮักมั่นกันด้วยใจจ้ะ พี่น้องสร้างช่องเล็กๆของเฮาช่องนี้ไปนำกันนะจ๊ะเนาะ <laughs> บ่มีหยังจ้ะกะคือว่า เอ่ออ้อยก็คิดว่าหลายๆคนเพิ่นก็เป็นคือกันคือกันก็อ้อยจ้ะ คือว่าหยังคือว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วมันก็ เหงานะจ๊ะเนาะอาจจะแบบไม่มีอะไรทำประมาณนี้จ้ะคือว่าไอ้งานที่จะทำน่ะมันก็มีอยู่หากแต่ว่า มันก็เหงาอ่ะแบบมันบ่คืออยู่บ้านเมืองไทยเฮาเด้จ้ะที่แบบ หันหน้าซ้ายหันหน้าขวาแล้วก็จะมีพี่น้องแอมบ้านแบบนี้นะ <laughs> เออนั่นแหละจ้ะก็ก็เลยคิดว่า อันเนี้ยมันก็เป็นมันคืออย่างอ่ะเป็นตัวช่วยนะจ๊ะเนาะเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งที่แบบเออและอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้กับช่วงโควิดนะจ๊ะเนาะหลายคนเพิ่นก็อาจจะแบบเออ ปิดที่ทำงานอย่างประมาณนี้นะเออที่ทำงานปิดอย่างประมาณนี้เพิ่นอาจจะเหงาเพิ่นสิเนาะอืม ก็มาพูดคุยทักทายกันจ้ะอุ้ยแซ่บเป็นตาแซ่บยังค่ะอ้อยใส่กุ้งลงไปน้ำจ้ะเป็นแบบห่อเมี่ยงแบบประมาณนี้นะอ้อยมักกินแบบนี้อ้อยว่าคันเฮ็ดผสมกันเรา มันก็แซ่บอยู่จ้ะแต่ว่าอ้อยมักแบบนี้เนาะสไตล์ไผสไตล์มันจ้ะ พี่น้อง อู้เมียฝรั่งคำโปม โอ้ยังได้สิกินโอ้คำบักยางโปมเลยจ้ะ คุณสามีเป็นนางได้ยิน คำบักยางไงโอ้ยังได้สิกินเหมือนละคำนี้มาโปมสวดลวดแห้งแท้วะ อืม อือหือ อืม คำบอกยังไง อืม สมฉายาจากพี่น้อง ฉายาที่ได้มาเมียฝรั่งจวดรวดนะจ๊ะเนาะ <laughs> ชื่นใจจะอ้อยมาก กินเขากับโคก แซ่บอ้อยมากจ้ะ เอ่อ มีพี่น้องคนอื่นบอกเขามาถามมาจ้ะเนาะ เอ่อแล้วก็สำหรับผู้ใดเด้อจ้ะเด้อที่ว่าบ่ทันได้ฮู้ช่องทางการติดต่อของอ้อยนะจ๊ะเนาะอ้อยจะใส่ช่องทางการติดต่อของอ้อยไว้อยู่ข้างล่างตรงใต้คำอธิบายนะจ๊ะ สามารถที่จะ inbox เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวหรือว่า ไลน์นะจ๊ะเนาะอ้อย อ้อยเอ่ออยากมีหมู่มีพวกเนาะจ้ะ <laughs> เออ ผู้ลางคน บ่แม่นว่าอย่าอย่าอย่าคิดว่าเออ ละลาบละล้วงหยังซี้บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะเราเราอยากจะมาทำตรงจุดนี้อ้อยก็พร้อมที่จะเปิดเผย ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะแต่ว่าเอ่ออาจจะตอบช้าแหน่หยังแหน่ก็เพราะว่าอ้อยก็เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ อืม อร่อยเด็ดสตีมาก ยินดีตอบทุกทุกคนนะจ๊ะเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ลางเที่ยอ้อยบ่ได้ตอบแต่อ้อยกดหัวใจเนี่ยก็คือว่า ลางเที่ยอ้อยก็จะไม่เฮ็ดคลิปตอบอยู่ ในวิดีโอที่เนาะจ๊ะเนาะเพราะว่า อ้อยต้องขอโทษขออภัยหลายด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะอ้อยก็เฮ็ดงานอ้อยก็มีแบบมีอะไรต้องทำเยอะแบบนี้แม่จ้ะเออนั่นแหละ ลางเที่ยอ้อยก็ บ่แม่นว่าอ้อยบ่ใส่ใจที่จะตอบบ่แม่นเด้อจ้ะเด้ออ้อยก็ใส่ใจที่จะตอบแต่ว่าลาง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 คำถามลางอันนี้อ้อยก็ อยากตอบนะจ๊ะนั่นแหละก็เลยกดหัวใจให้น้องแต่ว่า มันก็ เนี่ยจ้ะแต่ว่าเฮาก็มาเฮ็ดแต่ว่าสามารถที่จะแนะนำได้เด้อจ้ะเด้อว่าเออเอาเฮ็ดอยากให้อ้อยเฮ็ดคลิปนั้นคลิปคลิปนี้ให้เบิ่งสามารถแนะนำได้จ้ะว่าอยากอยากอยากเบิ่งคลิปใดอยากฟังคลิปใดอยากให้เฮ็ดอีหยังให้เบิ่งให้ฟังนะจ๊ะเนาะแนะนำกันเข้ามาได้จ้ะคือจังอ่าเพิ่นก็มี พี่น้องเพิ่น inbox เข้ามาส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็อยาก เอ่อคลิปคลิป เอ่อคลิปที่อ้อยเฮ็ด ซื้อของเซอร์เซอร์ไพรส์คุณสามีว่าเป็นแหวนทองนะจ๊ะเนาะเพิ่นก็เลยอยากรู้ว่าทองเมืองนอกกับทองเมืองไทยนี่มันแตกต่างกันแฮงบ่ราคามันแพงกว่ากันหลายบ่ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะเราก็จะมาเฮ็ดคลิปนี้นั่นแหละจ้ะ ข้อดีของการ inbox เข้ามาพูดคุยกันหรือว่าการคอมเมนต์เข้ามามันก็เฮ็ดให้อ้อยมี มีอีหยังอะคอนเทนต์ที่จะทำ คลิปใหม่ๆออกมานะจ๊ะเนาะเออนั่นแหละเดี๋ยวอ้อยจะมาเว้าในคลิปนี้นะจ๊ะเนาะเอาเดี๋ยวขออนุญาตเว้าก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวจังกินนะจ๊ะเพราะว่ามัน กินไปน้ำเว้าไปน้ำมันซ่าจ้ะเพราะว่าอ้อยบ่อยากเฮ็ดคลิปโดนนะจ๊ะเวลาโหลดมันซ่าจ้ะโทรศัพท์อ้อยมันความจำมันหลายนะจ๊ะเนาะหลายรูปภาพหลายอย่างค่ะ เอาละค่ะ อ้อยจะบอกนะจ๊ะเนาะว่า อันอื่นอ้อยบ่ฮู้เนาะอ้อยจะอืมอ้อยจะบอกแต่ในส่วนที่อ้อยฮู้นะจ๊ะเนาะก็คือว่าเอ่อ ทองอยู่นี่อ้อยคิดว่ามันน่าจะแพงกว่าทองอยู่ไทยเฮานะจ๊ะเนาะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองมันก็ต่ำกว่านะจ๊ะเนาะ จังแหวนที่อ้อยซื้อให้คุณสามีเนี่ยคือทอง สิบสี่ เค ทอง สิบสี่ เค เอ่อคันคิดเป็นทองคันบ้านเฮาคันบ้านเฮานี่ก็จะมีตั้งแต่ทองอหย่างอะทองที่เข้าใส่กันส่วนมากก็จะเป็น เก้าสิบหกจุดห้า อย่างประมาณนี้นะจ๊ะเนาะเออนั่นแหละแต่ว่าทองอันนี้ สิบสี่ เค นี่คือประมาณ ห้าสิบหก จุดเท่าไหร่ออกบ่ฮู้เนาะ ก็คือว่าต้องไป search เบิ่งในเน็ตนะจ๊ะว่าทอง สิบสี่ เค เนี่ยมันมันเป็น มันเป็นค่าทองเนี่ยเท่าไหร่ ว่าก็จำบ่บ่มั่นใจว่าตัวเลขที่แท้ที่แบบแน่นอนอะแต่ประมาณห้าสิบกว่านี่แหละจ้ะห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่แหละเนาะจ๊ะเนาะประมาณนั้นล่ะ แล้วบัดนี้ราคาเท่าใดวะติแหวนวงที่อ้อยซื้อให้คุณสามีเนาะจ๊ะเนาะ เอ่อ คันคิดเป็นเงินไทยก็สามร้อยห้าสิบยูเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเงินไทยคันเงินยูโรเนาะจ้ะสามร้อยห้าสิบยูโรจ้ะพี่น้องแล้วก็คูณกับเงินไทยเนาะจ้ะเนาะคูณสามสิบหกบาทสิเป็นจักบาทเดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวจะคิดให้เบิ่งเลยจ้ะ อ่าสามร้อยห้าสิบยูโรคูณสามสิบหกบาทก็เป็นเงินหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยบาทนะจ๊ะเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพัน <laughs> ขออนุญาตจ้ะคุณสามีว่าโอ้เลอะออกกล่องเลยเนาะ <laughs> หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยบาทนะจ๊ะเนาะ ก็ถือว่าแพงบอกก็ถือว่าแพงนะจ๊ะเพราะว่ามันบ่แม่นวงใหญ่คัน คันบ้านเฮาก็สิได้อยู่ประมาณห้าสิบตังค์ประมาณนี้มั้งเนาะหมื่นสองพันหกร้อยประมาณห้าสิบตังค์บ่พี่น้องประมาณนั้นแหละเนาะอ้อยคิดว่าแต่ว่าอันนี้บ่ถึงนะจ๊ะ มันจะเป็นแหวนวงเล็กนะแต่ว่ามื้อนี้อ้อยเอ่อเอาไปให้ร้าน บ่บ่แม่นบ่มื้อนี้มื้อนี้เอาไปรับแต่ว่าตอนหลังจากที่อ้อยเซอร์ไพรส์คุณสามีเรียบร้อยปรากฏว่ามันใหญ่นะจ๊ะเนาะอ้อยก็อ้อยก็ก็ก็คุณสามีเนี่ยเอาไปให้ร้านเขาให้มันขนาดน้อยลงให้ให้ ไซส์มันเท่านิ้วมือเราประมาณนี้นะเออให้มันน้อยลงเนาะแล้วก็ให้เขาเขียนอ้อยให้เขาสลักนำว่าอ้อยเป็นภาษาอังกฤษนะอ้อยแล้วก็เลขรูปหัวใจแล้วก็ชื่อเพิ่น มื้อนี้อ้อยไปรับมาอู้อย่างสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆสวยงามมากจ้ะเขาเฮ็ดให้อย่างดีเลยแล้วก็โทรมาบอกแต่เมื่อวานเนาะว่าเออฉันทำแหวนให้เธอเสร็จแล้วนะเธอสามารถเข้ามารับได้อะไรอย่างประมาณนี้นะเฮ็ดประมาณแค่ สองมือมือมือเดียวเองจ้ะมือเดียวเนาะจ้ะเนาะเออมือเดียวเพราะว่า งานเขาอาจจะบ่หลายประมาณนี้ละมั้งหรือว่าจังไดเออก็บ่ฮู้นะอืม เจ้าของร้านนี่เขาก็น่ารักจ้ะเขา take care ดีเขาพูดคุยดีนู่นนี่นั่นนะจ๊ะเนาะอืมแล้วก็อยากจะบอกว่าสามร้อยห้าสิบนี่คือราคาถูกนะจ๊ะเนาะไอ้ราคาเส้นใหญ่ๆคันแบบจังบ้านเฮาแบบบาทสองบาทประมาณเนี่ยอ้อยก็เห็น แต่อยู่นี่น้ำหนักเขาเอิ่นเป็นแบบใดอ้อยก็บ่ฮู้นะอ้อยฮู้แต่ว่าเขาเรียกว่าทอง สิบสี่ เค สิบแปด เค ยี่สิบสี่ เค ประมาณ ยี่สิบสอง เค อย่างประมาณนี้นะเออแต่ว่าไอ้ทองทองที่อ้อยซื้อให้คุณสามีนี่คือ สิบสี่ เค นะจ๊ะเนาะคันเส้นใหญ่ๆก็แพงจ้ะเพื่อนๆเส้นใหญ่ๆนี่ก็เส้นละ มีมีหลายราคาจ้ะ สองพัน กว่ายูโร ห้าพัน กว่ายูโร เจ็ดพัน กว่ายูโร สี่พัน กว่ายูโรก็มีจ้ะก็คือกันกับราคาทองบ้านเฮาสิล่ะ คันเส้นใหญ่ก็แพงนะจ๊ะเนาะมื้อนั้นเอาไปเห็น เจ็ดพัน กว่ายูโรแต่ว่ามันเป็นสร้อยข้อเส้นใหญ่เนาะอ้อยสิสมมุติให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ เจ็ดพัน ยูโรเนาะคูณสามสิบหก ก็เป็น สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาทไทยจ้ะ <laughs> พี่น้องคันเส้นใหญ่ๆได้เนี่ยอันเส้นเหมือนแบบเส้นบาทหนึ่งบ้านเฮาประมาณเนี่ย อ้อยคิดว่านะ คือคือคือเปรียบขนาดให้เบิ่งนะขนาดประมาณสักบาทสองบาทประมาณเนี่ยเออนั่นแหละก็จะประมาณ ประมาณเนี่ยจ้ะ เจ็ดพัน กว่า ยูโรมันก็มีหลายขนาดคือบ้านเฮาแหละจ้ะเส้นน้อยก็ราคาถูกเส้นใหญ่ก็ราคาแพงนะจ๊ะเนาะแต่ว่าแหวนที่อ้อยซื้อให้คุณสามีเนี่ยมัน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 บ่ได้ไงมันก็เป็นแหวนธรรมดาแหวนเกี่ยงธรรมดาแต่สวยงามถูกใจมากค่ะเออนั่นแหละจ้ะสามร้อยห้าสิบยูโรนะจ๊ะเนาะมันก็บ่ถือว่าแพงปานใดจ้ะก็พอพอเอ่อเมียฝรั่งตัวน้อยๆตามดำพอที่จะมีกำลังทรัพย์ในการซื้อนะจ๊ะเนาะ <laughs> อะไรจ้ะจ้ะเด้อ ก็นี่แหละจ้ะขอบพระคุณขอบพระคุณอีกครั้งนะจ๊ะเนาะสำหรับเอ่อ คอมเมนต์ทักทายเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ inbox เข้ามาพูดคุยส่วนตัวนะจ๊ะเนาะเฮ็ดให้อ้อยเนี่ยมีคอนเทนต์ในการทำคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะอยากฟังเรื่องหยังอยากฟังเมียฝรั่งเว้าเรื่องอิหยัง เอ่อโม้ฝอยเรื่องอิหยังก็ทักทายเข้ามาได้จ้ะพี่น้องบ่ต้องเกรงใจได้จ้ะเด้อถือว่าเราเกิดในโลกเดียวกันนะจ๊ะเนาะเราก็เป็นเพื่อนกันได้จ้ะถึงเราจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่อ้อยก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับทุกๆคนนะจ๊ะเนาะ อาจจะขอจะคำนึงก็น้ำลายแตกสวดๆเหรอ <laughs> อือหือ อืม อยากบอกว่า พาคุณสามีไปเอาแหวนนั่งดีใจ ตอนแรกที่อ้อยเอามาเนาะ คือว่าอ้อยน่ะฮู้อยู่แล้วว่ามันใหญ่ เจ้าของร้านเขาบอกว่าบ่เป็นหยังเธอเอาไปให้สามีเธอลองก่อนก็คือจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วเด้ เธอเอาไปให้สามีเธอลองก่อน คันมันใหญ่เกินไปนู่นนี่นั่นฉันสามารถเฮ็ดให้ได้เราก็เลยคิดว่าโอเค คือพูดง่ายว่าเอาเอาเอามาให้มันทันวันที่วันวันวันเกิดเพิ่นน่ะเพราะว่าคัน ค่าไปให้เขาเฮ็ด เขียนสลักชื่อนู่นนี่นั่นแล้วมันจะบ่ทันวันเกิดเพิ่นมันจะบ่ทันเซอร์ไพรส์แบบนี้นะอืมก็เลยจ้ะก็เลย มื้อที่อ้อยไปซื้อคือมื้อที่เป็นวันเกิดของเพิ่นพอดีเลยจ้ะ อ้อยว่างยามมื้อแลงเนาะเพราะอ้อยเฮ็ดงานถึงเอ่อ บ่ายสามเนาะอ้อยเลิกงานบ่ายสามอ้อยก็ให้เพิ่นมาส่งอยู่บ้านอ้อยก็โทรหาหมู่ให้หมู่มารับ นะจ๊ะแล้วก็ออกไปซื้อนำกัน แล้วก็พากันเนี่ยอ้อยก็โชคดีตรงที่ว่า เอ่อได้เพื่อนดีนะจ๊ะเนาะได้สามีดีแล้วก็ได้เพื่อนดีๆเพื่อนร่วมงานบ่เขาบ่ได้เฮ็ดงานนำกันกับอ้อยเด้เขาเป็นเขาเป็นพี่น้องกันกับคนเฮ็ดงานกับอ้อยเออเป็นเหมือนเราเป็นเหมือนครอบครัวกันแบบนี้จ้ะเออนั่นแหละเขาก็เป็นคนบอกไอเดียอ้อยเองว่าเออฉันสามารถพาเธอไปได้นะเนี่ยทำเซอร์ไพรส์อย่างประมาณนี้นะเออนั่นแหละจ้ะก็เลยพูดง่ายๆว่า เอามาเซอร์ไพรส์เพิ่นก่อนแล้วคันบ่พอดีเนี่ยจังเอาไปให้เขาเฮ็ดนี่เนาะก็นั่นแหละก็เลยได้เฮ็ดชื่อเฮ็ดหยังเขียนหยังเรียบร้อยพอมื้อนี้คุณสามีเพิ่นเห็นเพิ่นก็ แบบถูกใจอะจ้ะเพิ่นพี่พี่น้องเพิ่นถูกใจยังคะเพราะว่าหยังเพราะว่า มันได้มีสลักชื่อแล้วก็เขียนหัวใจบ่งบอกถึงว่าความรักของเราอย่างประมาณนี้เนาะเออนั่นแหละจ้ะเออก็เห็นหน้าตาเพิ่นแบบ ปลื้มปิติเมียนะเออคือกันกับเมียปลื้มปิติคุณผัวที่คุณผัวซื้อโน้ตบุ๊กให้เมียล่ะ <laughs> นั่นแหละจ้ะอะไรจ้ะนี่ก็เป็นเอ่อเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของชีวิตน้องอ้อยสามีเออสามีอะไรนะเมียฝรั่งต่างแดนนะจ๊ะเนาะเมียฝรั่งไกลบ้านจ้ะกับบ่มีหยังจ้ะกับบ่เออ เนี่ยจ้ะกับประมาณนี้เนาะมันก็ ขอบคุณสำหรับเอ่อทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะจ๊ะเนาะที่ส่งกันเข้ามาถึงขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของอ้อยนะจ๊ะเนาะจะดูนิดดูหน่อยดูดูเล็กดูน้อยก็สร้างจะขอแต่ว่าดูเนาะให้กำลังใจกันจ้ะเอาละจ้ะสำหรับคลิปนี้อ้อยขอจบไปเพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะพ้อกันใหม่กับคลิปหน้า อย่าอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยจ้ะเด้อกดไลค์ให้อ้อยแน่กดไลค์จ้าอย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้อ้อยขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายขออนุญาตกินข้าวกันจ้ะหิวเมียฝรั่งหิวข้าวแล้ว